เดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ 30 นาที เพื่อนๆจะได้ไปต่อเนาะ สวัสดีค่ะ คุณอนันต์ สวัสดีนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณ3 ล้านดวงตาจ้า สักครู่ก็จะลงแล้วล่ะค่ะเหลือ5 นาที ย่าจะไปต่อทะเบียนรถ ลุงโมดก็เหมียวดีครับ ครบ30 นาทีแล้วบ่สันสิครบแล้วค่ะคุณเหมียว เหลืออีก5 นาที <coughs> ดวงตารถย่าก็จะลงเลยเด้ เพราะว่าจะไปธุระด้วย ถ้าไม่มีใครคุยก็จะไปเหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้จะคุยกับใครเนาะ สวัสดีลุงโมดจากคุณเหมียว ลุงโมดก็เหมียวสวัสดีครับ แป๊บเดียวเนาะค่ะย่าว่าซั่น แป๊บเดียวค่ะ <coughs> คุยกับคุณเหมียวกับอันนั้นก็ได้ค่ะว่าซั่น <coughs> จ้าแม่อ้อยตามสบายเด้อ จักหน่อยก็ลงแล้วค่ะ ตามสบายเลยจ้า อาจารย์จะว่างวันไหนเนาะบ่รู้ค่ะบ่รู้ เพิ่นยังบ่บอกมา บ่กล้าทักไปรบกวนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ เพิ่นว่างเพิ่นก็สิทักมานะมั้ง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าแม่อ้อย กฐินพอดีอยู่ซั่น บางทีก็สิหาอีนางอันนั้นล่ะอีนางอันเคยมาเอ็ดให้หั่นล่ะ คันเพิ่นยากก็ได้ เขาได้ภาษาเขาก็กรอกเป็นอยู่นะมั้ง สิถามสิโทรถามมันอยู่ มันเฮ็ดเป็นบ่ มันเก่งภาษาอังกฤษสิถามมันอยู่ <coughs> ก็คือสิยะล่ะพระอาจารย์ เอ้ย ไม่หยังถ่ายกกไม้มันเป็นคลิปกันนะ กำลัง ตำถั่วกินเที่ยงค่ะย่าว่าซั่นจ้าคุณเหมียว ตามสบายเลยค่ะ ดอกไม้ดอกไม้ถ่ายดอกไม้ ถ่ายก็จะกด